สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะมื้อนี้จุ๋มสิพานะคะมาเบิ่งทุเรียนหน้าหนาวนะคะที่จริงมันก็ร้อน สองสามมื้อนะคะแล้วก็กลับมาหนาวอีกนะคะมื้อนี้ลมแรงนะคะลมแรงคักนะคะทุเรียนสองต้นนี้จุ๋มปลูกไว้ข้างบ้านนะคะมื้อนี้สิพามาเบิ่งนะคะโซนทุเรียน ปลูกปีกับปีกว่านะคะอ่าโซนที่สองนะคะพามาเบิ่งแบบบ่อวยบ่โลกสวยนะคะว่ามันมีปัญหาหยังแน่ปลูกแล้วงามอยู่บ่นะคะอ่ะเริ่มต้นที่โคกแรกนะคะ อันนี้จุ๋มปลูกเป็นต้นอ่าปลูกแบบกลุ่มนะปลูกแบบกลุ่มนะคะบอกเลยพี่ๆทุเรียนปีแรกนะคะอย่าไปเร่งมันนะคะอย่าไปเร่งมันมันใหญ่ซ่านะคะมันใหญ่ซ่าอยู่แล้วนะคะอ่ะอันนี้คือปีหนึ่งนะอ่าขอความเตือนเมื่อวานนะคะอายุครบหนึ่งปีนะถ้าเป็นทุเรียนเสริมขานะคะเป็นต้นพันธุ์นะคะจากสวนของจุ๋มเองนะคะเนี่ยเสริมขาแบบนี้ขึ้นเป็นต้นที่ผลิตเองนะคะแล้วก็ปลงปลูกนะคะสวนของจุ๋มเนี่ยเสีย บ่ได้ซีเรียสเรื่องหญ้าหลายนะคะเออนะช่วงหน้าหนาวก็ปล่อยให้มีหญ้าแน่นะคะบ่ได้ตั้งใจว่าปล่อยให้มีหญ้าเด้อพี่น้องบ่มีเวลาตัดเนี่ยบ่มีเวลาตัดนะคะช่วงหน้าหนาวนี่นะคะ พ่อบ้านเพิ่นบอกว่านะคะอาจะไม่ค่อยให้ปุ๋ยนะคะบ่ค่อยพ่นอาหารทางใบหลายนะเพิ่นว่ามันบ่ค่อยได้กินอาหารส่ำใดนะมันสิไปเฮ็ดให้ไปเป็นสารตกค้างอิหยังมากมายนะคะบ่จักของเพิ่นคือกันนะคะเพราะว่าจุ๋มที่สิเป็นคนแบบเอ่อโฆษณานะแต่ว่าคนเฮ็ดสิเป็นพ่อบ้านนะเรื่องทุเรียนเนาะแต่ว่ามื้อนี้จุ๋มก็สิมาเว้าคร่าวๆให้พี่ๆฟังนะคะอ่านะคะส่วนมากนะคะโซนนี้จุ๋มสิปลูกเป็นต้นคู่นะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นกิ่งข้างนะคะปลูกซ้อนกันนะคะบาน มัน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 เอิ่นหยังพี่น้องมันจางอะนะมันจางออกอะนะมันกว้างอะนะเออกิ่งข้างใหญ่ไวพี่น้องใหญ่ไวนะคะแล้วก็ มันสิไปวนเป็นกิ่งกระโดงประมาณช่วงปีที่ สองที่สามนะขึ้นอยู่กับว่ามันใหญ่เร็วใหญ่ช้านะคะอ่ะ อันนี้ก็กิ่งข้างคือกันพี่น้องแต่นะคะพ่อบ้านเพิ่นใช้เทคนิคการตัดยอดพี่น้องตัดยอดปุ๊บนะแตกขึ้นมาใหม่นะคะตัดหลายเทื่ออยู่เด้พี่น้องเออมันก็เป็นกิ่งกระโดงนะอ่าต้นนี้เป็นไฮไลท์ของสวนนะต้นนี้เป็นไฮไลท์ของสวนอายุประมาณปีครึ่งนะคะพี่น้องตัวนี้เป็นระบบสามขานะคะระบบเสริมรากสามขาเฮ็ดเองนะคะเฮ็ดเองนะต้นนี้เดี๋ยวจุ๋มสิพามาเบิ่งขานะคะว่าใหญ่ส่ำใดแล้วนะคะนี่นะคะระบบสามขานะใหญ่แฮงพี่น้องนะคะแล้วก็ เวลาเฮาเสริมราก ตั้งแต่น้อยนะคะหรือว่าเสริมตั้งแต่ต้นเลยนะคะเสริมรากแล้วค่อยเปลี่ยนยอดนะคะมันสิเฮ็ดให้ต้นกลืนกันได้งามนะคะต้นนี้บ่เคยหยุดยอดเลยนะคะต้นนี้บ่เคยหยุดยอดเลยนะคะแทงยอดตลอดนะคะอ่ะ มาพูดถึงเรื่องว่ามีโรคมีหยังบ่มีนะคะต้นนี้เชื้อราเข้านะเชื้อราเข้าสหาฟื้นพี่น้องสหาฟื้นนะคะการปลูกทุเรียนนะคะมันต้องมีอยู่แล้วพี่น้องบ่มีว่าสิบ่มีโรคบ่มีว่ามีสิบ่มีเพลี้ยนะคะแต่ส่วนมากสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะแต่มื้อนี้สิพามาเบิ่งเลยนะคะมันก็มีต้นงามแน่ต้นขี้ลายแน่นะคะมีหมดซุอย่างซุแนวนะมีตายแน่เป็นเรื่องปกตินะคะ ปลูกทุเรียนเนี่ยจุ๋มสังเกตปีแรกเนี่ยสิบ่ค่อยขยับหลายนะคะแต่ปีที่สองที่สามนี่สิดีดเลยพี่น้องนะคะสิดีดเลยนะคะอ่ะต้นนี้สิพามาเบิ่งต้นนี้คือจุ๋มซื้อมาต้นนี้แล้วจุ๋มมาเสริมขาทีหลังเห็นบ่ขามันสิบ่ซ้ำกันนะคะพี่น้อง การใหญ่ของขาสิบ่ซ้ำกันนะคะอ่ะพี่ๆที่เอาซื้อแล้วมาปลูกสามารถเสริมขาแบบนี้ได้นะคะอ่ะตัวนี้ไฟท็อปเขานะตอนแรกแมงเจาะ บ่เห็นพี่น้องแมงเจาะบ่เห็นแล้วหดน้ำไฟท็อปเข้าเฮาต้องปาดพี่น้องปาดเฉือนออกให้หมดนะคะพี่น้องแล้วก็เอาปูนแดงมาทานะคะอันนี้จุ่มลืมนะคะเพราะบ้านเพิ่นลืมนะคะอ่านี่มีหมดพี่น้องมีตายบ่มีอ่าแต่ว่าการปลูกทุเรียนหลักสำคัญคือเวลาเราปลูกแล้วนะคะเราต้องสังเกตรู้จักว่าเขาป่วยบ่ เขาป่วยบ่เพลี้ยเข้าบ่เปื่อยป่วยยังไงแก้ไขจังใดนะเฮาต้องรู้จักนะคะอ่ะ บัดนี้ก็มาเบิ่งโซนต้นพันธุ์ของเฮานะของปีที่แล้วนะคะเมิดแล้วนะคะพี่น้องเมิดแล้วต้องขอโทษพี่ๆที่ทักเข้ามานะคะอยากได้ต้นพันธุ์นะคะ ตัวนี้เป็นล็อตใหม่นะคะเป็นล็อตใหม่ของปีนี้นะซึ่งนะคะขนาดยังใหญ่บ่พอยังบ่พอขายนะคะยังบ่ได้มาตรฐานที่จุ่มตั้งไว้เพราะว่าเพิ่งเฮ็ดการเปลี่ยนยอดอ่าแผลยังบ่งามสองเพิ่งเปลี่ยนถุงนะคะรากยังบ่หลายนะคะขายไปกะเปอร์เซ็นต์การรอดยากยังยังบ่ได้เปอร์เซ็นต์การรอดยังบ่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจุ่มก็เลยยังบ่ได้ขายนะคะเว้าง่ายๆซะนะคะอ่ะก็เลย ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆที่ทักเข้ามานะคะอยากได้ไปปลูกนะคะกะรอบนี้คาดการณ์ว่าถ้าบ่มีหยังผิดพลาดก็ประมาณกลางปีสิได้ขายนะคะพี่น้องค่ะต้องขอบคุณหลายๆนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งใส่ตัวอย่างที่จุ๋มส่งให้ลูกค้ากันจะเป็นไซส์แบบนี้นะคะอ่าไซส์ขนาดแปดสิบถึงอ่าหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะอ่ะแต่ปีนี้นะพิเศษพิเศษหลายคือปีนี้เน้นกิ่งกระโดงเยอะมากนะคะแล้วก็ปีนี้จุ๋มซี่อ่าปลูกใส่ถุงดำหลายนะคะจะไม่ค่อยใส่กระถางเพราะว่าปีที่แล้วมีปัญหาลูกค้าเอาไปปลูกมันปลูกยากนะใส่กระถางแล้วจุ๋มก็ส่งใส่กล่องยากนะคะปีนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นถุงดำนะคะอ่ะก็เลย ขอนะคะ ขอขอบคุณสำหรับพี่ๆที่สนใจและติดตามนะคะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะสามารถติดตามเพจไว้ได้เลยนะคะเวลาที่ต้นพร้อมส่งนะคะขนาดต้นมีพร้อมส่งจุ๋มซิมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับมื้อนี้กะสำนีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
I need your love to set me free.